กราบสวัสดี กัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกท่านนะครับ วันนี้เต้คุง ก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่ว่า อัตตา หรือว่า อีโก้นั่นเองนะครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ อัตตาตัวตนของเรานั้น หมายถึง เราดีกว่าเขา เราเสมอเขา เราด้อยกว่าเขา อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เหมือนเป็นการเปรียบเทียบตัวเอง กับคนอื่นนะครับ เอ๊ะฉันดีกว่าเขานะ ฉันรวยกว่าเขา เออ ฉันก็เสมอเขานั่นแหละ อะไรประมาณนี้ หรือว่า เอ๊ะฉันจนกว่าเขา ฉันด้อยกว่าเขา อะไรประมาณเนี้ยครับ เราอยากมีเหมือนเขาบ้างเลย มากจังเลย อะไรประมาณเนี้ยครับ นี่คืออัตตา หรือว่าภาษาอังกฤษ นั่นก็คืออีโก้นะครับ <laughs> มันก็มีอยู่ ทุกๆคน ทุกๆท่านนะครับ ในหมู่ มนุษย์ของเรา ย่อมมีอีโก้เป็นธรรมดานะครับ โอเคครับผม อัตตาหรือว่าอีโก้ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้เต้คุงสวัสดีครับ บ๊ายบาย